สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Gp รถบ้านสวยอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีรถมานำเสนอนะครับ เป็นรถ Toyota Soluna Vios นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ นะครับ เป็นรุ่น S ตัวท็อปเลยนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปรับชมดูรอบๆตัวรถกันนะครับ เดินดูรอบตัวรถกันหมดแล้วนะครับ สีสันนะครับ สวยงามแวววาวนะครับ รถพร้อมใช้มากนะครับ ต่อไปนะครับ จะพามาดูภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับ มากับพร้อมเบาะหนังนะครับ หุ้มหนังเรียบร้อย สวยงามมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอนโซลลายไม้นะครับมาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังของเดิมๆจากโรงงานนะครับ มากับพร้อมวิทยุนะครับ เป็นของคู่ตัวเลยเดิมๆเลยครับ คันนี้มีไมล์นะครับ เรือนไมล์อยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ประมาณนี้นะครับ แอร์เย็นฟังเพลงเพราะนะครับ มากับของคู่ตัวเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ ต่อไปมารับฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับ เงียบ ปกติดีทุกอย่างนะครับ ความดันน้ำ ความร้อนนะครับ ปกติมาก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ